สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ออโต้คาร์การาจวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสสุดยอดเครื่องบินรบแห่งอนาคต F สิบห้า E X Eagle เวอร์ชันติดตั้งขีปนาวุธของกองทัพอากาศไทย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่จะทำให้โลกต้องตะลึงด้วยพลังความเร็วและเทคโนโลยีสุดล้ำบอกเลยว่าคราวนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือสัตว์ร้ายแห่งท้องฟ้า พร้อมราคาและข้อมูลเด็ดที่คุณต้องรู้ อย่ากระพริบตาเพราะนี่คือของจริง ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นอีกหนึ่งปีสำคัญของกองทัพอากาศไทย เพราะนี่คือช่วงเวลาที่เราจะได้ต้อนรับ F สิบห้า E X Eagle รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมระบบติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ทั้งหมด ออกแบบมาเพื่อเสริมกำลังรบทางอากาศ และเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศในระดับสูงสุด F สิบห้า E X Eagle รุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างโครงสร้างแข็งแรงของ F สิบห้า ที่พิสูจน์ตัวเองมาหลายทศวรรษกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อรองรับการรบทั้งในและนอกพิกัดรัศมี ดีไซน์และโครงสร้าง F สิบห้า E X ยังคงรูปร่างคลาสสิกของตระกูล Eagle แต่ปรับโครงสร้างด้วยวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและทนทานกว่าเดิม สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า สิบสามจุดหก ตันทำให้ไทยสามารถติดตั้งทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้น เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เจ เอ เอส เอส เอ็ม ได้พร้อมกัน ระบบอาวุธและขีปนาวุธ ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก ของไทยจุดเด่นอยู่ที่การผสานระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่ ที่มีระยะยิงไกลและความแม่นยำสูง สามารถทำลายเป้าหมายได้ไม่อยู่ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ระบบยิงอัตโนมัติและเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่น เอ พี จี แปดสิบสอง วี หนึ่ง ช่วยให้ตรวจจับเป้าหมายได้มากกว่า ยี่สิบ จุดพร้อมกันและเลือกโจมตีได้แบบเรียลไทม์ ความเร็วและสมรรถนะ F สิบห้า E X Eagle มีความเร็วสูงสุดแมค สองจุดห้า ประมาณ สามพันแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพดานบินกว่า หกหมื่น ฟุต ระบบเครื่องยนต์ General Electric F หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ทำให้เครื่องบินมีพลังขับดันสูงถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ปอนด์ต่อเครื่องยนต์รวมทั้งหมดเกือบ ห้าหมื่นเก้าพัน ปอนด์ เทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ จุดที่ทำให้ F สิบห้า E X น่ากลัวคือระบบ Open Mission System โอ เอ็ม เอส ที่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์และอาวุธได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องรื้อโครงสร้างเครื่องบิน เพิ่มความยืดหยุ่นในการรบและรองรับเทคโนโลยีใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี พี เอ ดับเบิลยู เอส เอส Eagle Passive Active Warning and Survivability System ที่สามารถตรวจจับและรบกวนสัญญาณของข้าศึก ทำให้เครื่องบินมีโอกาสรอดสูงแม้จะอยู่ในเขตยิงของศัตรู การเชื่อมต่อและระบบควบคุม F สิบห้า อี เอ็กซ์ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินและหน่วยรบอื่นได้แบบเครือข่าย ทำให้การวางแผนโจมตีและการตอบโต้เป็นไปอย่างแม่นยำ นักบินสามารถใช้หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เพื่อควบคุมระบบต่างๆได้ง่ายและรวดเร็ว เหตุผลที่ไทยเลือก F สิบห้า อี เอ็กซ์ หนึ่งในเหตุผลหลักคือความสามารถบรรทุกอาวุธจำนวนมากและความเร็วสูง อีกทั้งยังสามารถทำภารกิจทั้งโจมตีและป้องกันในลำเดียว ลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน ราคาและการจัดหา สำหรับราคาของ F สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle รุ่นติดตั้งขีปนาวุธเต็มระบบในปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ต่อลำ ราว สามพันสองร้อย ล้านบาท แต่ถ้ารวมระบบขีปนาวุธขั้นสูงชุดฝึกและการบำรุงรักษา ห้า ปีแรกราคาต่อชุดอาจพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ต่อลำหรือประมาณ สี่พัน ล้านบาท คาดว่ากองทัพอากาศไทยจะเริ่มรับมอบล็อตแรกในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยมีแผนจัดหาอย่างน้อย แปดถึงสิบสอง ลำเพื่อเสริมฝูงบินหลักในภาคตะวันออก ผลกระทบต่อกำลังรบในภูมิภาค การมี F สิบห้า อี เอ็กซ์ ในครอบครองจะทำให้ไทยมีศักยภาพรบทางอากาศทัดเทียมกับหลายประเทศในภูมิภาค ทั้งในด้านระยะยิงความเร็วและเทคโนโลยีการรบซึ่งจะเป็นปัจจัยยับยั้ง deterrent ต่อภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป F สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ปี สองพันยี่สิบหก ของกองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือแพลตฟอร์มรบอเนกประสงค์ที่สามารถอัปเกรดได้ตลอดเวลา ด้วยพลังขับดันสูงบรรทุกอาวุธได้มาก และมีเทคโนโลยีระดับโลกทำให้ไทยพร้อมยืนหนึ่งในภูมิภาคด้านกำลังรบทางอากาศ เสียงเครื่องบินพุ่งทะยาน นี่คือการเริ่มต้นของยุคใหม่บนท้องฟ้าของไทย กับ F สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ปี สองพันยี่สิบหก พลังที่โลกต้องยอมรับ ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อให้ด้วยเวอร์ชั่นที่ปรับให้เหมาะกับการพากย์และจังหวะตัดต่อ YouTube เพื่อให้พอดีเวลาและดึงคนดูให้อยู่จนจบ